แอฟทักษอรเป็นนางสงกรานต์งานนี้นนกุลว่าไง ล่าสุดสาวแอฟทักษอรได้มาเชิญชวนทุกคนให้ไปร่วมงานไอคอนสยามมหัศจรรย์เจ้าพระยามหาสงกรานต์ซึ่งงานนี้เป็นงานมหาสงกรานต์ festival ระดับโลกด้วยแนวคิด Thaiconic สงกรานต์ Celebration จึงได้ดึงสาวแอฟทักษอรพักสุขเจริญหวานใจตัวจริงของหนุ่มนนกุลชานนท์มาร่วมขบวนแห่นางสงกรานต์มโหธรเทวี 7 วัน 7 คืน ซึ่งสาวแอฟมาวันแรกคือวันที่ 10 เมษายนนี้เวลา 15:30 น.เป็นต้นไป ซึ่งแน่นอนว่าความสวยความปังกับชุดไทยสาวแอฟทักษอรเหมาะสมอยู่แล้ว เพราะด้วยกิริยามารยาทความสวยตามฉบับสาวไทยสาวแอฟทำได้ดีมากๆ ซึ่งขอชื่นชมทั้งผู้จัดที่เลือกสาวแอฟทักษอรให้แต่งตัวเป็นนางสงกรานต์ในปีนี้จริงๆ เพราะนอกจากความสวยอย่างเดียวที่สาวๆทั่วไปมีแล้ว ก็ควรจะมีกิริยามารยาทที่ดีแบบสาวแอฟดีที่สุดเลยล่ะค่ะ และมั่นใจว่าครั้งนี้หนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุลหวานใจตัวจริงจะต้องไปให้กำลังใจสาวแอฟทักษอรติดขอบเวทีอย่างแน่นอน รวมไปถึงน้องปีใหม่ก็จะอยู่เคียงข้างคุณแม่ ซึ่งเป็นโมเมนต์ครอบครัวที่ดูน่ารักมากๆค่ะ รอชมรอเชียร์ไม่ไหวแล้ว อย่าลืมนัดหมาย 15:30 น.วันที่ 10 เมษายนนี้นะคะทุกคนค่ะ ขอขอบคุณแอฟทักษอรพักสุขเจริญและนนกุลชานนท์สันตินธรกุล
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า